ว่าโอ๊ยตายแล้วเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเพราะว่าไม่ว่าจะทำ IF คุมอาหารยังไงไอ้ไขมันเก่าๆเนี่ยมันก็ออกไม่หมดสักทีโปรโมชั่นมันประทับใจค่ะก็เลยตัดสินใจทำเลยสวยด้วยและได้สุขภาพด้วยถ้าเกิดวันหนึ่งต้องทำก็จะทำกับคุณหมอลูกหนูค่ะคุณหมอคะหนูมาไกลนะคะคุณหมอเต็มที่เลยค่ะ <laughs> พี่เองอ่ะไม่มีความมั่นใจพี่ก็เลยอยากจะเอาไขมันที่เราสะสมมาเป็น10 ปีเนี่ยออกก่อนดูนานดูตั้งแต่เป็นคลินิก <laughs> จนเป็นโรงพยาบาลติดตามมานานมากแล้วเราบินมาไกลด้วยมาจากสุราษฎร์นั่งเครื่องบินมาชั่วโมงกว่าๆที่นี่มันไม่ใช่บ้านเราเรามาแล้วเราได้ความประทับใจได้รับความเป็นกันเองรู้สึกประทับใจในเรื่องของการบริการแล้วก็ด้านความปลอดภัยเหมือนเดินไปหน้าปากซอยเลยกรุงเทพตรงนี้ <laughs> กรุงเทพสุราษฎร์เหมือนหน้าปากซอยอยากให้แบบกลับไปปุ๊บเพื่อนที่ทำงานตะลึงเลย <laughs> มาดูแลสุขภาพเพิ่มความมั่นใจของผู้หญิงนะคะมาดูดไขมันที่ KMB ค่ะคุณหมอลูกหนูสุดยอดค่ะ